ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ark Survival Pokemon นะฮะ โอ้ย เราเจออาบ็อก <laughs> อาบ็อก โอ้ย ตายตายติดพิษติดพิษ โอ้ยโอ้ยแป๊บนึง จับแม่งเลย <laughs> โดนกัดตายแล้ว <laughs> ยังยาว คืออยากจะลองเล่นอยู่นะครับ แต่ติดปัญหาตรงที่ เก็บของหรืออะไรฮะ มัน frame rate ตกนะครับ แต่เล่นโซนอื่นไม่เป็นนะครับ แต่เป็นที่ mod โปเกมอนนี่แหละ โอเค ไปลุยกันต่อ เอา random ตัวละครไปก่อนแล้วกันนะครับ อืม เกิดมาแล้ว ประเด็นคือเก็บของไม่ได้ อุซุบง โอ้ <laughs> ยังสวย ละครยังสวยยังเด่น เออ อะไรนะ <laughs> คุจิกิ ดาเนะ เอาไงดีอะ แถวนี้มันมีโปเกมอนตัวเล็กๆนะฮะ แต่อยากรู้ว่าโปเกมอนหลักๆอะ มันมีมากกว่านี้อีกไหม คือไปไม่ได้นะครับ ประเด็นคือต่อยแล้ว frame rate ตกนะครับ ดู <laughs> เนี่ย ใครติดปัญหาตรงนี้บ้างนะฮะ ใครรู้วิธีแก้ช่วยบอกผมด้วย ผมอยากเล่นมากเลย โอ้ เจอเต่านะ <laughs> เจอเต่า เจอเต่า ไม่ขอสู้ดีกว่านะครับ เหมือนจะสู้ไม่ได้ตอนนี้ คราฟของคราฟอาวุธไม่ได้เลยฮะ เออ part นี้มาพามาเดินชมแล้วกันนะครับ อ่า เป็น mod หนึ่งจุดหกจุดสี่ นะครับ โอเค <coughs> เหนื่อยซะละ เดินไปนิดเดียวเอง อืม เขาว่าเป็น airdrop ใช่ป่ะ ไอ้ที่มีเสาขึ้นแสงไฟนะฮะ โห จะอยู่ไกลมากเลย เดี๋ยวผมขอลองไปดูในป่าก่อนดีกว่านะฮะ เฮ้ย เฮ้ย เล็กเล็กเล็ก ไปจับก่อนเลยฮะ อันนี้จะใช้สูตรโกงครับ เห็นมาฮะ อ่า ติดบั๊กใช่ไหม เออ เอาไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ <laughs> อุ้ยโดนกัดแล้วอุ้ยอุ้ย <laughs> โดนกัดอีกแล้ว <laughs> เออ ขอเกิดจุดเดิมครับ ถึงจะเจอฮะ ไป let's go วิ่งไปใหม่ อุตส่าห์กดแท็บแล้วนะ ไม่ทัน เดี๋ยวมีอะไรให้อัพไหม ขออัพเลือดก่อนเลยดีกว่านะ อัพได้แค่หนึ่งด้วย คือเขาว่ามันมีโปเกมอนเยอะมากนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อ่า ขอจับตัวนี้ก่อนได้ไหม โอเค โอเค เรียบร้อยนะฮะ เราจับมาแล้ว อ่า วิธีสั่งสั่งคือไงนะ <laughs> โอ้ งง งง ตามมา ตามมา let's go ผมกดเจเนี่ย เฮ้ย เหมือนมีโปเกมอนอะไรข้างหน้าฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เข้ามาถึงโลกแห่ง ARK แป๊บแป๊บตายแป๊บแป๊บตาย โอ้ยังหยาบ คือถ้ามันฟาร์มของมันต่อยได้ frame rate ไม่ตกแล้วผมว่าเล่นมันเลยนะครับ ก็ผมปัดเอ้ย คิวคอน คิวคอน ขอจับหน่อย จะใช้สูตรโกง คิวคอน โอเค เรียบร้อยฮะ คิวคอนเลเวลเก้าอืม เพศเพศผู้นะครับ โอเค ขอขึ้นขี่ได้ไหมอ๋อกด E นะฮะ เพิ่งเพิ่งเล่นเหมือนกันนะ เพิ่งเพิ่งเล่น เพิ่ <laughs> งซื้อมาเล่นนะครับ ว้าบินได้บินได้ คลิกขวา เออ skill ช็อต frame rate ตก ตกอย่างหนักหน่วง <laughs> อันนี้คือการธรรมดาใช่ป่ะ อืม โอเค เราได้คิวคอนพาทัวร์แล้วนะฮะ เดี๋ยวกด F ก่อน อ่า อัพวิ่งไม่ได้นะฮะ รู้สึกต้องตีโปเกมอนก่อน โอเค ตีตีตีแถวเนี้ย ได้ไหมอ่ะ กาด อ้าว ไม่โดนอีก กาด อ้าว ไม่ใช่อ่ะ ไม่โดนอ่ะ ไม่โดนอ่ะ โอเค อย่านะ อย่านะ เอาเต่า เต่าสู้ไป ช็อต อ้า frame rate ตก โอ้ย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 โดนลุม โดนลุม หนีก่อนฮะ หนีก่อนฮะ จังหวะนี้ อยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว <laughs> โอ้ย frame rate ตกอย่างหนัก อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ป๊อปโป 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 โอเค อืม โปเกมอนเยอะเลยนะครับ เฮ้ย มีไอตัวเกาะเกาะ อยากได้ป๊อปโปอ่ะ อ๋อ พี่จอร์ดนะครับ พี่จอร์ดขอลงก่อน อ๋อ ติด bug <laughs> ติด bug โอเค เอาไว้ก่อนดีกว่าฮะ เดี๋ยวหาวิธีแก้ bug ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าฮะ ไปลากันไปด้วยภาพสวยๆจากคิวคอนแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ see you again นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ฮะ เดี๋ยวจัดแน่นอนหาวิธีแก้ bug ก่อนครับผม เอาคิวคอนตายแล้ว <laughs> วิ่งแล้วคิวคอน เออโอ้เยอะมากเลยโปเกมอน อุ้ยเราตายแล้ว ลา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 